วันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 10:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรสเปน ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าเรือ Puerto Portal เกาะมายอร์กา เพื่อทรงร่วมการแข่งขันเรือใบ รายการ Puerto Portal 52 Super Series Sailing Week ร่วมกับทีมวายุจากประเทศไทยเป็นวันแรก การแข่งขันรายการนี้เป็นการแข่งขันเรือใบรายการใหญ่ระดับโลก แต่ละทีมมีนักกีฬาที่มีชื่อเสียง ทั้งระดับโอลิมปิก และรายการอเมริกาคัพเข้าร่วมการแข่งขัน โดยมีเรือใบรุ่น TP52 จาก 9 ประเทศรวม 13 ทีม ประกอบด้วยทีมเรือใบจากสหรัฐอเมริกา 3 ทีม สหราชอาณาจักร 2 ทีม และทีมจากเยอรมนี ฝรั่งเศส แอฟริกาใต้ ตุรกี บราซิล เขตบริหารพิเศษฮ่องกง และทีมวายุจากประเทศไทย หมายเลขเรือ 27 มีสมาชิกทั้งหมด 15 คน น้ำหนักรวมของทีมอยู่ที่ 1,280 กิโลกรัม ตามเกณฑ์การแข่งขัน ซึ่งน้ำหนักของสมาชิกในเรือมีผลต่อการแล่นเรือหรือถ่วงเรือตามกระแสของคลื่นและแรงลมที่พัดผ่าน การแข่งขันจะมีทั้งหมด 5 วัน วันละ 2 เรส กติกาการแข่งขันคือทุกทีมจะออกจากจุดสตาร์ทพร้อมกัน และมุ่งหน้าไปยังทุ่นที่วางไว้ทางด้านเหนือลม อ้อมทุ่น และแล่นกลับมาทางด้านใต้ลม เป็นจำนวน 2 รอบก่อนเข้าเส้นชัย โดยระยะทาง 1 เรสอยู่ที่ประมาณ 6 ไมล์ทะเล หรือประมาณ 10 กิโลเมตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในฐานะ strategist ของทีม ส่งทำหน้าที่ดูทิศทางลม วางแผน และส่งสัญญาณให้สมาชิก เตรียมเคลื่อนย้ายตำแหน่ง กางใบเรือเพื่อรับลมหรือถ่วงน้ำหนักเรือให้ทันเวลา ตามกระแสแรงลม ซึ่งวันนี้ความแรงของลมทะเลเฉลี่ยอยู่ประมาณ 12 นอต ถือว่าอยู่ในระดับพอใช้ การแข่งขันวันนี้แม้ว่าเรสแรกทีมวายุจะออกสตาร์ทไม่ดี ต้องย้อนกลับไปอ้อมทุ่นทำให้เสียเวลาประมาณ1 นาที 40 วินาที แต่ก็สามารถตีตื้นขึ้นมาได้ โดยจบ race แรกเป็นลำดับที่ 9 และ race ที่ 2 เป็นลำดับที่ 5 และด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของทุกคนในทีมทำให้ผลคะแนนรวมทีมวายุอยู่ลำดับที่ 6 ของรายการ โดยเมื่อสิ้นสุดการแข่งขันทั้ง 5 วัน จะนำคะแนนทั้งหมดมารวมกัน ทีมที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้รับรางวัล 52 Super Series Trophy เวลา 20:05 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยัง Lobster Club ภายในบริเวณท่าเรือ Puerto Portal ทรงร่วมงานเลี้ยง Owners Dinner กับเจ้าของเรือที่มาร่วมการแข่งขัน โดยนายเอดูอาโดเพรส เจ้าของทีมเรือใบครีโอลาจากสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลจัดขึ้น เพื่อต้อนรับเจ้าของเรือที่มาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ผู้สนใจสามารถติดตามรับชมการแข่งขันได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาทาง www.52superseries.com จนถึงวันที่ 1 กันยายนนี้ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน